ได้อีกคลิปหนึ่งพี่น้องสองคลิปเนาะ ได้มีแนวส่งงานหางานส่งพี่มาก ประวัติศาสตร์เพิ่น ประวัติ ขอพรเห็นบ่ ขอพรเพิ่นกสิทา อันนี้ก็จะอยู่บน ลานมารูปทรงม้านะคะ ก็นี่ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่จะได้อุตอเรือก็ไปมาแล้วนะพี่น้องไทยพี่น้องเบิ่งแล้วบัดนี้ก็บ่ได้ไปมองชมคลิปนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนจ้า น้องพันรักพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะขอบคุณที่สนับสนุนชมคลิปนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนจ้า น้องพันรักพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะขอบคุณที่สนับสนุน วันนี้ไม่น่าจะตกนะพี่น้อง ไม่น่าสิตก เดี๋ยว น้องทันกระทรง สวยงามป่ะจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้กะ คลิปนี้กะสี ตรง สวยงามป่ะจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้กะ คลิปนี้กะสี กราบไหว้ขอพร ขอพรจ้า ขอพร พี่น้อง พี่น้อง บริเวณ บริเวณลานมะรูปทรงม้า ไฟเพิ่นเริ่มปลูก อันนี้ก็ก็จะฝึก ฝึกลอยทำต่อเนาะค่ะเนาะ อันนี้อยู่กลางเกาะนะคะมือนั่นทายทำที่อยู่ฟังทั้งผลพี่น้อง อันนี้ก็ ไปให้พี่น้องผม ส่งเป็นงามงามพี่น้อง รูปส่งมา คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจากที่รับจ้า จ้า มา อันสวยงาม ได้อีกคลิปหนึ่งพี่น้องสองคลิปเนาะ ได้มีแนวส่งงานหางานส่งพี่มาก ประวัติศาสตร์เพิ่น ประวัติ หมองนั่นบ่ได้ไป มองเงินก็เอิ้นอย่างเนาะ ที่เพิ่น ทุบหม้อเข่าหม้อแกงไว้พี่น้องบ้านนี่ได้อุตอเรือก็ไปมาแล้วนะพี่น้องไทยพี่น้องเบิ่งแล้วบัดนี้ก็บ่ได้ไปมองเอก ที่กราบไหว้ กราบไหว้ขอพร ต้นดอกต้นไม้ต้นดอกไม้อีหยังคือดอกเสม็ดเป็นแต่ ที่กราบไหว้ กราบไหว้ขอพร ต้นดอกต้นไม้ต้นดอกไม้อีหยังคือดอกเสม็ดเป็นแต่ ทำกู้เมืองจันทน์ ไม่ได้ไปตะหม่อง ไม่ได้ไปหม่อง ขอพรเห็นบ่ ขอพรกันกสิทา กราบไหว้ขอพร หายทำต่อเนาะค่ะเนาะ อันนี้อยู่ กลางเกาะนะคะมือนั่นทายทำที่อยู่ฟังทั้งผลพี่น้อง อันนี้กะ กราบไหว้ขอพรดอตรงนู้นเด็ก ฝึกรอดอ พระเจ้าเพิ่นก็ไม่ยางออกร่างกายลง สวยงามพระเจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้กะ คลิปนี้กะสี ที่กราบไหว้ กราบไหว้ขอพร ต้นดอกต้นไม้ต้นดอกไม้อีหยังคือดอกเสม็ดเป็นแต่ บริเวณ บริเวณลานมรูปทรงม้า ไฟเพิ่นเริ่มปลูก อันนี้ก็ก็จะฝึก ฝึกรอขอพรเห็นบ่ ขอพรกันกสิทา ไปให้พี่น้องพวก ทรงเป็นงามงามพี่น้อง รูปทรงมาคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจากที่รับชม สวยงามพระเจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็สี ถ่ายทำไว้ให้พี่ๆเพื่อนๆตรงนู้นยังไปไม่ได้เพราะว่าเขายังทำสะพานยังไม่เสร็จ มันเห็นสะพานบ่เสร็จพี่น้องมันก็สิมากราบไหว้ ถ่ายทำไว้ให้พี่ๆเพื่อนๆตรงนู้นยังไปไม่ได้เพราะว่าเขายังทำสะพานยังไม่เสร็จ มันเห็นสะพานบ่เสร็จพี่น้องมันก็สิมากราบไหว้ดอตรงนู้นเด็ก ฝึกรอดอ พระเจ้าเพิ่นก็ไม่ยางออกร่างกาย ได้อีกคลิปหนึ่งพี่น้องสองคลิปเนาะ ได้มีแนวส่งงานหางานส่งพี่มาก ประวัติศาสตร์เพิ่น ประวัติ อันนี้ก็จะอยู่บน ลานพระรูปทรงม้านะคะ ก็นี่ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่จะ ได้อีกคลิปหนึ่งพี่น้องสองคลิปเนาะ ได้มีแนวส่งงานหางานส่งพี่มาก ประวัติศาสตร์เพิ่น ประวัติ วันนี้ไม่น่าจะตกนะพี่น้อง ไม่น่าสิตก เดี๋ยว น้องท่านก็ได้อีกคลิปหนึ่งพี่น้องสองคลิปเนาะ ได้มีแนวส่งงานหางานส่งพี่มาก ประวัติศาสตร์เพิ่น ประวัติรอบบริเวณพี่น้อง ออกกำลังกายกัน อันนี้ ได้อีกคลิปหนึ่งพี่น้องสองคลิปเนาะ ได้มีแนวส่งงานหางานส่งพี่มาก ประวัติศาสตร์เพิ่น ประวัติ มากราบไหว้กันนะจ๊ะเนาะ ขอกราบไหว้ขอพรก่อนเด้อ ได้อีกคลิปหนึ่งพี่น้องสองคลิปเนาะ ได้มีแนวส่งงานหางานส่งพี่มาก ประวัติศาสตร์เพิ่น ประวัติดอตรงนู้นเด็ก ฝึกรอดอ พระเจ้าเพิ่นก็ไม่ยางออกกำลังกาย ถ่ายทำไว้ให้พี่ๆเพื่อนๆตรงนู้นยังไปไม่ได้เพราะว่าเขายังทำสะพานยังไม่เสร็จ มันเห็นสะพานบ่เสร็จพี่น้องมันก็สิมากราบไหว้ กราบไหว้ขอพร มากราบไหว้กันนะจ๊ะเนาะ ขอกราบไหว้ขอพรก่อนเด้อ มากราบไหว้กันนะจ๊ะเนาะ ขอกราบไหว้ขอพรก่อนเด้อ รอบบริเวณพี่น้อง ออกกำลังกายกัน อันนี้ก็ สวยงามป่ะจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้กะ คลิปนี้กะสี มากราบไหว้กันนะจ๊ะเนาะ ขอกราบไหว้ขอพรก่อนเด้อ กราบไหว้ขอพร ขอพรจ้า ขอพร พี่น้อง พี่น้อง วันนี้ไม่น่าจะตกนะพี่น้องเนาะ ไม่น่าสิตก เดี๋ยว น้องทันก็ใจกลางเกาะ เกาะ เกาะตรงกลางแล้วพี่น้อง เกาะกลาง เก็บ น้ำพริกแสบพี่น้อง เป็นตาแสบนี่ตรง กราบไหว้ นี่เดี๋ยว พบรมรูปสดอตรงนู้นเด็ก ฝึกรอดอ พระเจ้าเพิ่นก็ไม่ยางออกร่างกายลง สวยงามพระเจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้กะ คลิปนี้กะสี หายทำต่อเนาะค่ะเนาะ อันนี้อยู่ กลางเกาะนะคะมือนั่นถ่ายทำที่อยู่ฟังทั้งผลพี่น้อง อันนี้กะ ถ่ายทำไว้ให้พี่ๆเพื่อนๆตรงนู้นยังไปไม่ได้เพราะว่าเขายังทำสะพานยังไม่เสร็จ มันเห็นสะพานพอเสร็จพี่น้องมันก็สิมากราบไหว้ ได้อุตอเรือก็ไปมาแล้วนะพี่น้องไทยพี่น้องเบิ่งแล้วบัดนี้ก็บ่ได้ไปมองชมคลิปนะคะ